จ้าสวัสดีจ้านี่ยายแมวเนาะ วันนี้ ยายแมวมาปูฟางที่ว่านผักคาดเนาะ ว่านผักคาดกับผักเสี้ยน เมื่อวานนี้ก็ได้ยายเฟียงไว้เนาะระวังยายเฟียงแล้วก็หดน้ำค่ะ วิธี หดน้ำให้มันเฟียงมันเปียกเนาะจะได้ปูง่าย วิธีเตรียมดินก็คือ เอาให้ดินให้ละเอียดเนาะ ไถแล้วก็พรวนแล้วก็ตีดินให้ละเอียดเสร็จแล้วก็ซีดยาคุมจ้ะซีดยาคุมก็ว่านปุ๋ยอินทรีย์เนาะ แล้วก็ว่านฟูรดานเบิ่ง ว่านฟูรดานเพื่อกันหมัดดินเนาะเพราะว่าหน้าแล้งหมัดดินหลายจ้ะเบิ่ง เนี่ยว่านเลยเห็นบ่ ฟูรดานแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เห็นบ่เป็นก้อนดำๆ <laughs> ก้อนดำๆนี่ปุ๋ยอินทรีย์จ้า วันนี้เสร็จแล้วก็เอาฟางเข้าเนาะไร่หนึ่งอยู่ประมาณ25 ถึง 30ก้อนนี่ของยายแมวนี่20ก้อนเพราะว่าบ่พอไร่เนาะ ยายแมวที่บ้านผักคาดกับผักเสี้ยน ก็ เอาฟางเข้าเนาะฟางเข้าเสร็จแล้วก็หดน้ำให้มันเปียกค่ะตั้งแต่มื้อเย็นวานนี้มื้อเช้าก็มา ปูฟางค่ะวิธีปูฟางเนาะ พอปูเสร็จ เดี๋ยวมันจะได้ปูฟางให้มันจะได้บกง่ายเนาะแล้วก็ลงดีค่ะเราก็ยายได้นี่ ยายได้ง่ายปูฟางง่ายเนาะ มันก็สิกระจายดีค่ะแล้วก็ตรงตามเป้าเนาะ ปูแต่เช้า เพราะว่าแดดมาลมมาแล้วมันปูยากเนาะ พอปูเสร็จยายแมวก็สิผิวน้ำให้ ฟางมันยุบเนาะ จึงค่อยหว่านในผักคาดหรือว่าผักเสี้ยนเนาะเพราะว่าในน้อย ว่าเป็นหยังว่านยองเฟียงได้ก็ลงดินค่ะ ที่ว่านยองเฟียงบ่ได้ก็คือผักซีไทยเนาะของป้อม เราต้อง เตรียมดินเสร็จแล้วเราต้องว่าน ผักซีไทยก่อน ส่วนโอ้ผักขึ้นหรือผักขึ้นไส้เนี่ย ผักคาดผักเสี้ยนที่ไหนน้อยๆเนี่ยผักซีลาว ว่านยองเฟียงได้ค่ะบ่ต้องมาเด้อ ว่านที่ไหนแห้งเราเตรียมไว้เนี่ย บ่ต้องมาบ่ต้องแช่น้ำว่านเลยแล้วก็เราจะค่อยหดน้ำเอาค่ะ เนาะ เป็นวิธีง่ายๆเนาะทางลมสัก ยายแมวมาเฮ็ดให้เบิ่ง ว่าเฮ็ดแบบใดบ่ต้องเฮ็ดยากของวางระบบน้ำสปริงเกอร์ไว้ หดน้ำนี่หดผักคาดนี่หดมื้อเช้ามื้อแลงบ่ต้องหดเปียกเลยค่ะเด้อ บ่ต้องหดเปียกคือบ่หึงกับน้ำไหลคือให้แค่เปียก แล้วหดมื้อเช้ามื้อแลงประมาณอาทิตย์หรือ10มื้อคนนะคะ มันจะค่อยขึ้นเนาะ วานยากแดเฮ็ดดินละเอียดเท่าใดยิ่งดีเด้อผักคาดเนี่ยเพราะมันยองหน้าดินไว้ ถ้าหดเปียกนี่ในมันซีไปท้อนกันเป็นกองเป็นจุก วิธีเฮ็ดเนาะ แม่บอกผักคาดเนาะ ผักคาดหรือผักเผ็ดทางเหนือเนาะเอิ้นผักเผ็ดจ้ะ แล้วก็ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนนี่ยายแมวจังหาสิเฮ็ดเนาะเอาแนวไว้ ยายแมวเน้นเอาพันธุ์ไว้เองเนาะเพื่อลดต้นทุนของเฮาเฮากำหนดราคาขายบ่ได้ว่าสิขายถุงเท่าใด กำหนดปุ๋ยก็บ่ได้กำหนดค่าแรงก็บ่ได้ สิ่งที่ประหยัดที่สุดก็คือลดต้นทุนของเฮา มีวิธีใดที่ลดต้นทุนเฮาได้ลดเลยค่ะ ยายแมวบ่ใครเน้นไปซื้อเบี้ยพันธุ์เนาะ ยายแมวสิเพาะเองเฮ็ดง่ายๆผักแบบพื้นบ้านเนาะบ่ใครเฮ็ดเน้นกะหล่ำดอก เบื้องส่วนคุณนิกรนี่เฮ็ดกะหล่ำดอกเพิ่นมักกะหล่ำดอกเนาะ เป็นอันอย่างที่ลงทุนค่ะไปเห็นบ่ กะหล่ำดอกลงทุนเป็นเงินก้อนเนาะได้ก็ได้เป็นก้อนค่ะ ถ้าจังราคาก็ได้หลายค่ะแต่ยายแมวขอเอาทีละน้อยบ่ต้องขาดทุนเนาะยายแมวเฮ็ดแบบนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะ ยายแมวที่ลุยงานต่อแล้วจ้า สวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้า